ไปดูกับคุณแม่ท่านหนึ่งดีกว่า
ค่ะ
สวยออร่ามากๆไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะศรีริต้า เจนเซ่น
โอ้โฮสวยแพงอะเออ
สวยจริงๆแล้วบอกเลยว่าเป็นแม่ลูกหนึ่งที่แบบว่า perfect ทุกระเบียดนิ้ว
จริงสวยทั้งร่าง
แล้วลูกชายเขาก็น่ารักมากๆตอนนี้หลงลูกแบบไม่ไหวค่ะน้องกวินช่างพูดเลยตอนนี้
น้องกวิ นเอ็นดูเนาะ
ใครที่ติดตาม IG ของแม่ริต้าน่าจะได้เห็นความน่ารักน่าชังของน้องกวินลูกชายหัวแก้วหัวแหวนค่ะพี่ริต้าเนี่ยเล่าให้ฟังว่าน้องเนี่ยตอนนี้พัฒนาการดีมากพูดเก่งสอนอะไรก็จดจำได้หมดแล้วก็ที่สำคัญเรียนรู้ตามผู้ใหญ่ด้วยค่ะ
อื ม อืม เนี่ย ค่ะ
รักความสะอาดเนี่ยยืนหนึ่งเลยเชื่อไหมคุณผู้ชมดูจากคลิปนะคุณแม่เนี่ยชอบลงน้องกวินทำอะไร
เออ โอ้โฮดูนี่เช็ดพื้นเช็ดโต๊ะ
ช่วยเช็ดกวาดนะคะตรงนั้นสกปรกหรือเปล่าตรงนี้สกปรกหรือเปล่าเช็ด๊เก่งมากเป็นหนูน้อยเจ้าระเบียบคุณดูสิไม้กวาดโตกว่าตัวแล้วอ่ะ
เอ็นดูดูดิ โอ ยลูก จริ
นะ
ง
นอกจากนี้ค่ะพี่ริต้าก็พูดถึงโมเมนต์ที่ไปต่างประเทศเข้าไปกันทั้งครอบครัวเนาะ
เป็นคนรักความสะอาดจริง ค่ะ
สามีเนี่ยคุณกรณ์ ณรงค์เดชเนี่ยนะไปทำงานก็เลยถือโอกาสกระเตงลูกกระเตงเมียไปเที่ยวพักผ่อนกันเลยทีเดียวค่ะทริปนี้บอกเลยว่า happy แบบสุดๆค่ะ
พูดเก่งค่ะก็เป็นความสุขของคุณแม่มากแล้วก็ทุกวันก็ตื่นมาก็จะต้องมีอะไรที่เขาเซอร์ไพรส์เราทุกวันเขาจะเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือเวลาอ่านหนังสือให้เขารอบเดียวเขาจะจำได้เป็นอะไรที่เราเซอร์ไพรส์มากๆจดจำได้ไวแล้วก็เริ่มมี character ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขารักความสะอาดแล้วก็การเป็นระเบียบมาก คือชอบจัดเรียงของต้องเรียงให้เท่ากันน่าจะเหมือนพี่กรณ์มากกว่าพี่กรณ์จะเป็นคนแบบเป๊ะมาก <laughs> เป็นช่วงโอกาสที่คุณกรณ์ต้องไปทำงานอยู่แล้วก็มีประชุมมีไปดูงานหนึ่งวันแล้วตัวริต้าก็เลยพาลูกไปเที่ยวด้วยไปเที่ยวแวร์ซายไปชมธรรมชาติ
น่ารักมากเลยนะคะอยากจะมีครอบครัวที่แบบว่าเฮ้ยแบบพาไปเที่ยวแวร์ซายอะไรเงี้ยเชอรี่
แวร์ซายคือตรงไหนอะ
แวร์ซายปารีส
อ๋อ
Do you know Paris
โอเคฝ่าน้ำท่วมแยกลาดพร้าวให้ได้ก่อนจะไปปารีสอะ
ค่ะ